สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะ พรนภาจะพา FC ทุกคนไปตามแนวทางของ FC คนเลยนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องนะคะ เพิ่นฝันว่าคุณย่านี่ กระโดดลงบ้านเนาะค่ะ แนวทางของ FC คนเลยจะเป็นตัวใดก็เข้าไปรับชมรับฟังนำกันเลยเด้อค่ะ
ตอนนี้ขออนุญาตตั้งกล้องเด้อค่ะ ฝันเป็นเป็นแนวทางบ่
ฝัน ฝันบ่ยาวดอกแม่
ฝันว่าจั่งใดค่ะ
ฝันว่า อั่น ย่าอยู่เรือนนี่ล่ะ เพิ่น เพิ่นสูนให้ผู้ใดล่ะบุ เพิ่นนี่เพิ่นได้ อั่น โดดจาก อั่น ชั้นสองลงมาข้างล่างแหมจ้ะ
เอ้าย่านี่เพิ่นเสียชีวิตไป
แต่บ่รู้ ยังอยู่จ้ะ
อ๋อย่ากระโดดบ้าน
กระโดดลงมา อั่น ตั้งแต่ข้างบนบ้านลงมาข้างล่าง
อืม คือฝันจั่งซี้
เคยฝันแล้วมันออกอายุเพิ่นแหมจ้ะ
อ๋อ เคยฝัน เคยฝันเกี่ยวกับย่ายามใดสิออกอายุเพิ่น
แม่นจ้ะ
เพิ่นกระโดดจากบ้านกะที่สูงลงมาที่ต่ำมันบ่แม่นสิเป็นเลขล่างบ่คะ
อือ ก็บ่รู้คือกัน
ค่ะ แต่ว่าเคยฝันเกี่ยวเพิ่นยามใดมันออกอายุแม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะแม่
ฝัน ฝันได้จักมื้อแล้ว
อั่น ลูกฝันตั้งแต่ อั่น คืนวันพระพู้นแหม
อ๋อ คืนวันพระ
จ้ะ
อายุเพิ่นจักปีค่ะ
เจ็ดสิบแปด ย่างเจ็ดสิบเก้านี่ล่ะจ้ะปีใหม่ก็เจ็ดสิบเก้า
อ๋อเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้าเนาะ มันสิบ่แม่นเลขล่างบ่ฮึกระโดดจากบนลงล่าง อ๋อ อายุย่าแล้วนอกเหนือจากนี้ฝันอิหยังอีกบ่คะ
บ่จ้ะ
อ๋อ ฝันสั้นสั้น
จ้ะ
ถ้าเราสิซื้อนี่ซื้อเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเน้นบนรึเน้นล่าง
กันบนกันล่างไว้ล่ะแม่
อ๋อ ไปกลับบนล่างแม่นบ่ค่ะ ไปกลับบนล่าง อ๋อสรุปว่ามีส่ำนี้เนาะระหว่างเจ็ดแปดกับเจ็ดเก้านี่เน้นตัวใดค่ะสำหรับผู้ฝัน
มักทั้งสองจ้ะแม่
อ๋อน้ำหนักเท่ากัน
จ้ะ
น้องนุ่นเขียนเสร็จหรือยัง อาจจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะผู้ฝันก็เว้าน้อยหน่อย <laughs> ผู้สัมภาษณ์ก็ไปบ่เป็น <laughs> อ่าสรุปว่า FC คนเลย งวดวันที่ 2 มกราคม 2569 เลขฝันฝันว่ายากระโดดบ้านจากชั้นบนลงชั้นล่าง อายุของยา 78 7 78 79เฮาก็เลยเขียนสองอย่างเลย ฝันยามใดมันมักจะออกอายุเพิ่น 78 79 สามารถไปได้บนรางกลับด้วย มีส่ำนี้แม่นบ่ค่ะ ถ้าฝันโค้งสุดท้ายฝันเป็นโต หรือฝันจั่งใดก็จั่งโทรมาทัก LINE มาเด้อค่ะ
จ้าแม่
ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ที่แบ่งปันนะคะ ให้ FC สวัสดีแนวทางของ FC คนเลยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวพรนภาจะสรุปให้ FC ฟังอีกรอบนะคะสำหรับแนวทางของ FC คนเลยนะคะงวดวันที่ 2 มกราคม 69 นะคะ สรุปว่า FC คนเลยนี่เพิ่นฝันว่าฝันถึงย่านะคะย่าเพิ่นจักเครียดจักสูนให้ไผนะคะจั่งใดกระโดดลงบ้านนะคะ กระโดดจากที่สูงลงมาที่ต่ำนะคะ เพิ่นบอกว่าถ้าเกิดเพิ่นฝันแบบนี้มันมักจะออกอายุของย่านะคะ ของย่า อายุของคุณย่าเนาะคะก็อายุที่เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเนาะค่ะ จะเป็นอายุของคุณย่าเนาะคะกลับไปกลับบนล่างเนาะคะน้ำหนักเท่ากันเนาะคะเจ็ดแปดกับเจ็ดเก้านะคะ เพิ่นก็ฝันหน่อยๆนะคะบ่ได้ฝันหลายนะคะ ก็เลยเป็นคลิปสั้นๆนะคะพรนภาก็ขอขอบคุณ FC คนเลยนะคะที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องเฮานะคะ พรนภาก็ขอให้ FC ทุกคนนะคะ โชคดีเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ